สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับนี่เดี๋ยวเรามา DIY นะครับผมตะเกียงนะครับผมจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับกับขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมขออนุญาตรีเมคนะครับผมมีวัสดุและวิธีการอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในคลิปนี้นะครับผมน้ำมันพืชนะครับที่ใช้แล้วนะครับผม ด้ายดิบนะครับผมหรือไส้ตะเกียงนะครับอันนี้ผมซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับผมก็บอกเขาว่า ซื้อได้สำหรับไส้ตะเกียงนะครับเป็นด้ายดิบนะครับผมนี่อันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับ ใจละ7 บาทนะครับผมแต่ต้องบอกว่า ครั้งที่แล้วยังใช้ไม่หมดเลยนะครับผมนี่นะครับผมด้ายดิบนะเมื่อก่อนผมซื้อ5 บาทนะครับผมหมดนี้5 บาท อันนี้7 บาทแล้วนะครับผมขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผมตะปูนะครับสำหรับเจาะฝานะครับผมขวานสำหรับตอกตะปูนะครับผมจะใช้ไม้ใช้อะไรมาตอกก็ได้นะครับสำหรับขั้นตอนที่1นะครับเดี๋ยวเราเจาะฝากันก่อนนะครับให้เจาะจากด้านในนะครับผมออกไปด้านนอกนะครับผม นี่เลยนะครับแล้วก็ตอกเลยนะครับผมนี่เลยนะครับผมเวลาเราดึงไส้ออกมานะครับเขาจะไม่ติดตัวแง่งตัวนี้นะครับถ้าเราตอกจากด้านในนะครับแล้วก็เขาก็ไส้เขาก็จะไม่หลุดลงไปด้านล่างนะครับผมโอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวเราเทน้ำมันนะครับใส่ขวดเลยนะครับผม นำไส้ตะเกียงของเรามาวางไว้นะครับแล้วก็นำตะปูนะครับดันขึ้นไปนะครับผมนี่เท่านี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่ไส้ของเรานะครับผมลงไปนะครับ นี่เลยนะครับผมให้ไส้ตะเกียงนะครับผมมาสักประมาณ1 เซนติเมตรก็พอนะครับแล้วลองเทน้ำมันออกมานิดนึงนะครับผม ให้น้ำมันเนี่ยชุ่มๆไส้ตะเกียงของเรานะครับ เรียบร้อยนะครับผมเป็นอันใช้ได้นะครับไส้ตะเกียงตรงปลายๆชุ่มๆน้ำมันนิดนึงครับนี่จับดูนะครับผม จุดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ ที่ผมนั่งอยู่นี่ลมแรงพอสมควรนะครับ ดับยากอยู่นะครับเดี๋ยวเราทดสอบกันในตอนคืนนะครับผมก็จะจุดทิ้งไว้นะครับผม นี่นะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการ DIY นะครับผมตะเกียงนะครับจากน้ำมันพืชที่ใช้แล้วนะครับผมเรียกว่ามีประโยชน์นะครับผมหลังจากเราทำกับข้าวเสร็จนะครับผมก็เก็บไว้นะครับมีประโยชน์นะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ